สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ทรายจากจุฬาติวเตอร์นะคะ จะมาแชร์ข้อมูลดีๆ แล้วก็ตอบคำถามน้องๆที่สอบถามกันเข้ามาค่ะ มาติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ มีน้องๆถามนะคะว่าอุ้ยในแต่ละ part เนี่ยใช้เวลากันเท่าไหร่โดยเฉพาะ part reading ค่ะ เพราะหลายคนเนี่ยกลัวจะทำไม่ทัน reading ของ ielts นะคะ เขาจะมีเวลาให้เราทั้งหมด 60 นาทีด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นน้องจะต้องแบ่งเวลาของแต่ละบทความให้ดีๆค่ะ เพื่อที่จะได้ทำให้ครบทุกบทความนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาติว ielts กับเราที่จุฬาติวเตอร์นะคะ เรามี 3 แบบให้เลือกด้วยกันค่ะ แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นคอร์สกลุ่มย่อยค่ะ ที่สอนสดโดยติวเตอร์ของจุฬาติวเตอร์และอาจารย์เจ้าของภาษา อันนี้เป็นการสอนแบบรับรองผลด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากจะเรียนออนไลน์ ก็จะมีคอร์สออนไลน์ที่สอนโดยครูหลิงด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยน้องๆสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะเรียนแค่บาง part หรือว่าเรียนแบบ full course ทุก part เลยเป็นการรับรองผลเหมือนกันค่ะ และแบบที่ 3 นะคะ เหมาะกับใครที่ตารางเวลาค่อนข้าง busy นิดนึงนะคะ ก็สามารถจะมาลงเรียนคอร์ส private หรือว่าตัวต่อตัวกับเราได้ค่ะ โดยที่น้องๆเนี่ยสามารถจะเลือกวัน แล้วก็เวลาที่เรียนเองได้นะคะติวเตอร์ทุกท่านของเราเนี่ยจบการศึกษาขั้นต่ำปริญญาโทเลยค่ะ การสอบนะคะมีเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะคะ เลือกทางที่ดีที่สุดเลือกจุฬาติวเตอร์นะคะ